Fine Jewelry กับ High Jewelry ต่างกันยังไงมาฟังกันครับ เริ่มที่ Fine Jewelry Fine Jewelry ก็คือเครื่องประดับที่ทำจากโลหะมีค่าอย่างเช่น ทองหรือว่าแพลตินัมและเลือกใช้อัญมณีแท้จากธรรมชาติที่คุณภาพสูงอย่างเช่นเพชรพลอยแล้วก็ไข่มุกโดยการออกแบบตัวเรือนหรือว่าชิ้นงานจะเน้นความเป็นศิลปะแล้วก็หรูหราครับซึ่งเครื่องประดับประเภทนี้จะมีความแข็งแรงทนทานใส่ได้ทุกวันครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างงาน Fine Jewelry นะครับก็จะมีทั้งแหวนต่างหูสร้อยข้อมือ ซึ่งล้วนแต่เป็นงานจิวเวลรี่ที่เป็นทองแท้กับอัญมณีแท้จากธรรมชาติครับถัดมาเป็น High Jewelry ซึ่งแน่นอนครับว่าใช้เป็นโลหะมีค่าและพลอยแท้จากธรรมชาติทั้งหมด แต่ในงาน High Jewelry จิวเวลรี่ที่ออกมาจะเป็นงานศิลปะที่ถ่ายทอดเรื่องราว ซึ่งก็มักจะได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวต่างๆ และอัญมณีที่ใช้ก็มักจะเป็นอัญมณีที่หายาก ไม่ว่าจะเป็นอัญมณีที่เม็ดใหญ่มาก ซึ่งหายากมากในธรรมชาติ หรืออัญมณีที่เป็นเซตหลากหลายเม็ดที่ใช้เวลานานในการหาให้เข้าเซตกันครับ ซึ่ง High Jewelry แล้วก็มักจะใช้เวลาในการรังสรรค์ออกมาหลายเดือนหรือเป็นปีเลยครับ เครื่องประดับที่มีเรื่องราว ความหายากของอัญมณีที่ใช้ และจำนวนจำกัดมีชิ้นเดียวในโลกทำให้ High Jewelry บางชิ้นอาจมีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาครับ และแน่นอนครับว่าราคาก็จะสูงมาก ซึ่งในระดับโลกนั้นมีไม่กี่แบรนด์ที่สามารถทำได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ Van Cleef แบรนด์เครื่องประดับเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 120 ปีจากประเทศฝรั่งเศส ที่ได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งจะมีคอลเลกชันที่เป็น High Jewelry ที่มีชื่อเสียงก็คือคอลเลกชัน Legend of Diamond ครับ คอลเลกชันที่สร้างมาจากเพชรขนาดมหึมา 910 กะรัตที่ถูกค้นพบในประเทศเลโซโทในปี 2018 ครับ โดยเพชรเม็ดนั้นถูกแยกและบรรเจียระไนเป็นเพชรเม็ดงามกว่า 67 เม็ดเพื่อมาสร้างเป็น High Jewelry กว่า 25 ชิ้น พร้อมกับอัญมณีที่ผ่านการคัดเลือกมาอย่างดีอย่างเช่น ทับทิม ซัฟไฟร์สีน้ำเงินและมรกตมาประดับในคอลเลกชันอีกด้วยครับ จากที่ผมพูดมาทั้งหมดสรุปแล้วทั้ง Fine Jewelry และ High Jewelry ต่างก็ใช้โลหะมีค่า และพลอยแท้ที่เป็นพลอยคุณภาพสูงจากธรรมชาติเหมือนกันครับ แต่ต่างตรงที่ว่า High Jewelry การออกแบบตัวเรือนจะค่อนข้างซับซ้อนและมีเรื่องราวมากกว่า และอัญมณีที่นำมาใช้ก็ค่อนข้างพิเศษมากกว่า และทำได้ยากกว่าครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gem ไว้ด้วยครับ